ประยุทธ์เป็นมาหลายปีแล้วพอเธอพอเธอะเขาก็จะได้เป็นรัฐมนตรีหลักโดยรวมสิ่งที่รัมเมกเฉลิมยุมรุงได้พูดนั้นก็เป็นเพียงวัทกรรมนะครับเพื่อที่จะตอบโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถทำให้ คนในตะกูลธีนวัตที่หลบหนีในคดีสามารถกลับมาประเทศไทยได้อย่างเท่และคดีที่ติดค้างอยู่ไม่สามารถจหลุดได้และจนถึงขณะนี้ไม่มีใครห้ามให้ทักษินและยิ่งลักกลับมายังประเทศไทยเขาดั้งสองยังคงหลบหนีคดีในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและทุจริตประพฤติมิชอบนั่น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะ,ะรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิววันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้นประเด็นทางการเมืองะะสถานการณ์ทางการเมืองเบาลงมานานนะครับและยังคงเบาอยู่ต่อไปหลังจากที่มีคดีแตงโมมากรบข่าวกล่าวนี้มีการเคลื่อนไหวนะฮะ ของร้อยตระหมดเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทำไมร้อยน้ำเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกมาเคลื่อนไหวเกิดอะไรขึ้นนะครับและก็ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงทําไมต้องออกมาปกป้องตระกูลชิน,นวัตรทั้งที่หลบหนีออกนอกประเทศผมท้าอีกครั้งหนึ่งไอ้พวกหน้าง่ทั้งหลาย ที่จะซ้ําเติมนายกปูนั่นยังเป็นนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่ด้วยกันแต่แพะตองทาน,นี่เป็นเข้ามายังไม่รู้เรื่องอะไรแล้วข้อเท็จจริงไม่มีอ่ะผมพร้อมพิสูจน์พลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าสงสารเอาใครมาร่วมรัฐบาล เขายังเกียดท่านดังนั้นเป็นผมเป็นท่านผมจะยุบสภาให้ไอ้หนูกับประชาธิปัตย์กรอักเลือดตายมันไม่อยากยุบมันกลัวประยุธยยุบป,ประยุธ์ก็อ่านไม่เป็นต้องไปดูมีกี่เสียงไอ้พวกนี้มันไม่มีราคาทางการเมืองก็ดูที่มาพูดว่าครับ มันรังเกียจเขาแล้วมาตอนนี้มาประคบประง,งมแล้วมาตอนนี้มากลัวประยุทธ์จะยุบสภามันสวดมนต์ทุกคืนทั้งพระน้าท่านหนูพระน้าท่านจุลินเพราะเขามีภารกิจและพันธกิจที่จะทำแล้วยังไม่เสร็จ ผมก็ไม่ได้ชอบประยุทธ์แต่งานนี้ถ้าประยุทธ์ทำไอ้สองพักเนี่ยโยนเต้าไว้เลยแล้วยุบสภาประยุทธ์กลับมาเหนือนแล้วไอ้สองคนกลับไปอาบผูกคอตายผมบอกสื่อมวลชนอีกนะครับว่าผมมีภารกิจเรื่ยงคดีเขากระดง สารตัดสินมาเสร็จแล้วรัฐบาลไม่ทำเพราะอะไรเพราะเก่งใจขายกั้นใจได้นานกวมากันแต่คนชนะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแล้วผมมีโอกาสผมจะจับมันให้หมดเอามึงฟังไว้ผมจะจับให้หมดก็สารตัดสินมาแล้วจะไปกลัวอะไรล่ะ เรื่องประชุมคอรมอคุณประยุทธ์คุณปล่อยให้ไอพราคภูมิใจไทยทำอย่างนี้ได้ไงไม่ประชุมลาก็ไ่ลา,ลาถือหนังสือให้เห็นว่าไม่ประชุมผมจะบอกคุณให้ไอกภัคภูมิใจไทยคุณน่ะต้องเข้าไปในห้องประชุมส่วนคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่มาเดินทอกแท่ข้างนอกไม่ไประชุมทำอวดเด่นว่ากูแม่บอกมาสิว่าไอ้รถสีเขียวมันเป็นไงอัุวินไอ้ภูวานี่ก็รู้จักกับผมเอ็งบอกมาสิว่ามันเป็นยังไงเอ็งเสนอมาทีไรมหาไทยเสนอมาทีไรไอ้พักภูมิใจไทย ไม่ยอมรับแล้วโตแย่งกันเหมือนเด็กๆอย่างนี้ไงประยุทธ์ถึงเข้าดาวประยุทธ์เป็นมาหลายปีแล้วพอเถอะพอเถอะให้ไอ้พวกนี้มันกินยาตายมั่งมันจะไปอยากให้ยุบรักผมมีาการวิเคราะห์ มา่เพียงแปดเก้าข้อเพราะท่านะยุทธ์ตอนปฏิวัติท่านบอกต้องปราบปราบการทุจริตต้องพัฒนาประชาธิปไตยต้องปรับปรุงสมร,รักงานตำรวจแห่งชาติบ้านเมืองต้องสงบความสุขมาจ,จบที่ลงตู่ท่านให้คนไปดูประวัติทะเลาะกันมากที่สุดคนี่าตัวตายมากที่สุด ท่านต้องรู้จักพอไม่รู้จักพอสุดท้ายผมว่าไม่มีแผ่นดินอยู่ได้เยอะไปหกปีแปปีตัวเองไปเหขียนว่าการครองตำแหน่งนายกต้องแปปีนี่จะสไลด์เลี่ยงจะเอากรณีว่าตอนเป็น ขณะปฏิวัติใช้รัฐาปัดรัฐาธิปัตไม่นับเวลาการามลงตำแหน่งนายกไม่เชื่อลองดูดิเขาจะเอาอย่างนี้แต่ผมจะประาศัยนอกสภาไม่ได้ข่าแข้งแต่ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบการยืน่นอภิปรายเนี่ย ม้ตีร่วมคืนกันคือยื่นให้เร็วที่สุดหลังจากที่มีการเปิดสภาเปิดสภาวันที่22พฤษภาคมนะครับนั่นหมายว่าเราเตรียมความพร้อมเลยเตรียมความพร้อมที่จะยื่นให้เร็วที่สุดเหตุที่ต้องยื่นให้เร็วที่สุดเนี่ยเนื่องจากสิ่งที่เรามองขณะนี้นะครับเราเกรงว่าจะเกิดภาวะวิกฤตทางการเมืองเรื่องแรกที่เราเป็นห่วงก็คือกลัวว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะใช้วิธีการยุบสภาก่อน<ม>ก่อนที่เราจะยื่นยติอภิปรายไม่รงใจตามมาตรา1 5, 5 1ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดสภาพที่เราเรียกว่าเดดล็อกสำหรับประเทศเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งกับพรรคการเมืองที่ค้างอยู่ในสภาเนี่ยขณะนี้อยู่ในชั้นกรรมริการเนี่ยมันจะถือว่า ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จรเมื่อมีการยุบสภาไปทุกอย่างก็หยุดชะง,งักนะครับไม่มีการพิจารณาปัญหาคือมันมีการตีความว่าจะเอากฎหมายอะไรมาใช้ในการเลือกตั้งหลังจากยุบสภามันก็เกิดสภาวะที่เป็นเด็ดล็อกนะครับทำให้รัฐบาลชุดเนี้สามารถรักษาการอยู่ไปได้จนกระทั่งจะหาวิธีออกมาให้ได้อันนี้เราจะยืน่นเร็วที่สุด ไปค้ามีการประเมินไหมคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมีบัติาเรืทางการเมืองหรือว่ายุบสภาก่อนที่เราจะยื่นอภิปรายเราก็ประเมิสนสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าวิกฤตท,ทางด้านการเมืองอย่างนี้เนี่ยมันมันบอกไม่ได้หรอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรมันขึ้นกับวิธีคิดของผู้บริหารประเทศด้วยนะครับถ้าเขาคิดสั้นทําลายประเทศเนี่ยเกิดเขาคิดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนี่อันตรายนะครับนี่อันตรายดังนั้นการยืน่นอภิปรายไม่มัื่นใจนั่นก็จะเป็นการ ห้ามไม่ให้เขายุบสภาเพราะบทมีรัมนูนเนี่ยเมื่อยื่นแล้วเนี่ยนายกตีไม่มีสิทธ์ยุบสภาครับจนว่าจะมีการภิปรายเสร็จแล้วมีการลงมตินะครับอันนี้ก็เป็น,นกลไกหนึ่งที่ที่สามารถที่จะยืดระยะเวลาไปแล้วทาให้กฎหมายที่ค้างอยู่ในสภามันสามารถให้พิจารณาแล้วเสร็จได้เรื่องที่สองเนี่ยนะครับสิ่งที่ที่เราประเมินอยู่เนี่ยที่เป็นประเด็นกับนายกก็คือเรื่องของ วาระการดำรงตาแหน่งรวมกันแล้วเกิน8ปีไม่ได้ในช่วงสิงหานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาคิดหนักถ้าเขาใช้กลไกเมื่อเมื่อสักครู่ที่พูดไปคือการยุบสภาก่อนเนี่ยมันทําให้เขาอยู่ต่อในอํานาจได้เพราะว่าเกิน8ปีเนี่ยมันไม่นับเรื่องของรัฐบาลรักษาการนี่ให้นับรวมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่มันอยู่เป็นข้อพิจารณามืกนะครับ แล้วเรื่องที่3ที่เราฟังเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะรองนายกอฐมนตรพลเอกประวิตยเนี่ยออกมาพูดชัดเจนว่าหลังเอ펙หลังเอ펙ก็จะมีการยุบสภาเนั่นหมายวามว่าช่วงปลายพฤศจิกายนหรือต้นธันวานครับถ้ายุบช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งช่วงต้นตี66มันมีความเป็นไปได้หมดนะครับที่ที่มันจะจะยุบสภาในช่วงนั้น,นใจเขาแล้วเนี่ยเขาอยากจะอยู่นานให้ให้นานที่สุดนะครับเพื่อรักษาอำนาจ ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นคําพูดวาจาของร้อยเอกเฉลิมหยุมลุงคงใช้คําพูดวาจาภาษาแบบโบราณโบราณคําพูดก้าวร้าวภาษาที่รุนแรงใช้ภาษาหยับหยับโจมตีดา่าเทพไทยนะครับดา่าสอวอ,นะอที่มีการวิวิจารเรื่องขององุ้งอิงนะครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเกิดสงครามกลางเมืองไม่รับรองการรัฐประาหารโน,นนี่นั่น นะคำพูดวาจาของร้อยตำรวจเ,เฉลิมหยุมลุงก็เป็นสไตล์นักการเมืองแบบเดิมๆโบราณโบราณใช้คำพูดวาจาภาษาปฏิกิริยาเชิงต่อต้านนะครับหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีอุงอิงโจมตีทักษิณโจมตียิ่งลักนะครับว่าหลบหนนะรบีร้อยตำรวจเ,เฉลิมหยุมลุงก็พยายามปกป้องทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะบอกว่า ยิ่งรักชินวัตรไม่ได้ทุจริตจำนำข้าวแต่ยิ่งรักชินวัตรโดนข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับหรือมาตรา157หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศทักษินไม่ได้เป็นคนกระทําความผิดแต่การกระทําความผิดนั้นกฎหมายบัญญัติไว้ก็เลยกระทาความผิดจนต้องหลบหนีออกนอกต่างประเทศนะครับในขณะที่อุ้งอิงก็บอกเป็นฝีมืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ด่าก็เป็นสไตล์ของเขาแต่ประเด็นที่น่าสนใจเฉลิมทําเพื่ออะไร ส่วนร้อยตำรวจเอกเฉลิมยมรุงก็ยุให้รัฐบาลแน่จริงให้ยุบสภานะครับคงเป็นประเด็นที่ถูกหิบยกขึ้นมา3าประเด็นหลักๆนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสาเหตุที่ยุบให้มียุให้มีการยุบสภาเพราะหวังว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็เพื่อไทยนะก็จะได้เข้ามา,าเป็นรัฐบาลและเขาก็จะได้เป็นรัฐมนตรีนะฮะ หลักโดยรวมสิ่งที่รอมเวกเฉลิมยุมรุงได้พูดนั้นก็เป็นเพียงวัฒกรรมนะครับเพื่อที่จะตอบโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถทำให้คนในตระกูลธีนวัตรที่หลบหนีในคดีสามารถกลับมาประเทศไทยได้อย่างเท่และคดีที่ติดค้างอยู่ไม่สามารถจะหลุดได้และจนถึงขนะดนี้ไม่มีใคร ห้ามให้ทักสินและยิ่งลักษกลับมายัางประเทศไทยเขาทั้งสองยังคงหลบหนีคดีในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและทุจริตประพฤติมิชอบนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ 他。 รบรบไม่วันใครมอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเข้าเรียกชาติไทยบ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเลือดเล่นเนื้อพลีไปเพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความ ไว้ได้แซนจะอยากเห็น i ทงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน สวายให้มันคงเถิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนองรักสวายให้มันคงเถิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองน,อน้อง สวายให้มั่นคงเถิดธงไต้รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน